วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ แค่ 10 นาทีค่ะ มาลีนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อกันนะคะ ท่าแรกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นท่า skipper นะคะ หรือท่าวิ่งซอยเท้านั่นเองค่ะ เราจะทำ 30 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ให้เราพัก 10 วินาทีค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าปีนเขานะคะ หรือ Mountain Climbing นั่นเองค่ะ เราทำ 30 วินาทีนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องให้ได้มากที่สุดค่ะ พัก 10 นาทีเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าปอดลึกๆนะคะเพื่อนๆ ท่าต่อมานะคะก็จะมาเป็นท่า roller นะคะ หรือใช้ล้อเป็นอุปกรณ์ช่วยเราในการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เราจะทำ 30 วินาทีนะคะเพื่อนๆ เราจะมาสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อแขนของเรานะคะ ให้แข็งแรงค่ะ ท่าต่อมานะคะจะเป็นท่า Basic Squat นะคะ แต่เราจะใช้สายยางยืดนะคะ มาช่วยในการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เราทำเหมือนเดิมนะคะ 30 วินาทีค่ะ จากนั้นก็ให้เราพักเหมือนเดิมนะคะ 10 วินาทีค่ะ ท่าต่อมานะคะก็คือท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ให้เรายกเท้าขึ้น แล้วพยายาม ใช้มือแตะปลายเท้าของเรานะคะ เกร็งหน้าท้องของเราให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นหน้าท้องของเราให้เกิดซิกแพคนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ทำเหมือนเดิมค่ะ 30 วินาทีค่ะ พัก 10 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าต่อไปเลยนะคะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าบริหารสะโพกนะคะ ให้เรานอนราบไปกับพื้นนะคะ ชันเข่าขึ้นนะคะ แล้วยกสะโพกของเราขึ้นค่ะ เกร็งลำตัวยกสะโพกขึ้นนะคะ ทำอย่างนี้ 30 วินาทีนะคะ จะทำให้สะโพกของเรานะคะ สวยงาม กระชับสัดส่วนนะคะ กระชับต้นขาและสะโพกของเราค่ะ จากนั้นให้เราพัก 10 วินาทีค่ะ เรามาเริ่มท่าต่อไปกันนะคะ คือท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นขาของเรานะคะ เรามีอุปกรณ์ช่วยนะคะ เราก็จะ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ วางไว้ระหว่างขาของเรานะคะ ตรงหัวเข่า แล้วก็กดเข้าหากันนะคะ พยายามเกร็งต้นขานะคะ เกร็งกล้ามเนื้อของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ ท่านี้มองดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆยากนะคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อของเราได้ทำงานอย่างจริงจังนะคะ จากนั้นก็ให้เราพักนะคะ เมื่อครบ 30 วินาทีแล้วก็ให้พักค่ะ ท่าต่อมานะคะ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อแขนแล้วก็สะโพกของเรานะคะ เราจะทำเหมือนเดิมค่ะ 30 วินาทีค่ะ ให้เราพยายาม เกร็งแขนของเรานะคะ พยายามกดนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เกร็งสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อนๆ จะได้ไปช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อของเรานะคะ เปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มท่าต่อไปกันเลยค่ะ เป็นท่าแพลงค์นะคะ เพื่อนๆ ท่าแพลงค์แบบสลับแขนนะคะ เราก็จะทำ 30 วินาทีค่ะ เกร็งลำตัวของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังตรงค่ะ จากนั้นเราก็พักนะคะ 10 วินาทีค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มท่าต่อไปกันเลยค่ะ เป็นท่า side to side plank นะคะ หรือ plank แบบ twist เอวนะคะเพื่อนๆ ให้เราพยายามเกร็งหน้าท้องให้ได้มากที่สุดนะคะ เกร็งลำตัวของเรานะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ ท่านี้ก็จะทำให้หน้าท้องของเรานะคะ ได้เห็น ซิกซ์แพ็ค ชัดเจนขึ้นนะคะเพื่อนๆ พัก 10 วินาทีค่ะ มาเริ่มท่าต่อไปเลยค่ะ เราจะทำท่าบริหารขาของเรานะคะ แต่เราใช้สายยางช่วยนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อของเราได้ทำงานหนักขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อของเราจะได้ เห็นชัดเจนนะคะ ก็คือจะได้ลีนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพื่อนๆ เราจะทำ 30 วินาทีค่ะ แล้วจากนั้นเราค่อยสลับอีกข้างหนึ่งนะคะ เรามาทำอีกข้างหนึ่งกันค่ะ ให้เรานอนตะแคงข้างนะคะ จากนั้นให้เรายกขาของเราขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวของเรานะคะ เกร็งขาของเราให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อของเราให้เป็นมวลกล้ามเนื้อนั่นเอง เรามาเริ่มท่าต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายคือท่า split squat กันนะคะ เราก็ใช้สายยางมาช่วยอีกค่ะ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อของเราทำงานมากขึ้นนะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีนะคะ จากนั้นก็ให้เราสลับข้างทำอีก 30 วินาทีค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะมาสลับข้างกันนะคะ เราก็จะทำอีก 30 วินาทีค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นท่าทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าเรามีวินัยนะคะ เราทำอย่างนี้ทุกวันถึงจะไม่ได้ฝึกแบบหักโหม แต่เราทำทุกวันนะคะ กล้ามเนื้อก็จะมาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขกับการออกกำลังกายนะคะ วันนี้ช่อง Healthy Fit Body by Surada ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ